ก็สวัสดีด้วยนะครับผม โอ้พี่น้องเอ้ย ของเขาจริง ๆ ครับผมดูทาร์ปสิครับพี่น้อง วันนี้พามาชม IS ภาพยนตร์ครับอยู่ที่บ้านยางครับพี่น้องให้ชมขุมพลังครับอู้นะมาเป็นตับเลยครับผม สุดยอดจริงๆอ่ะพี่น้องถ้าจะจ้าง IS ชุดนี้นี่ต้องจ้างเท่าไหร่ครับ พอมีใครจะรู้ราคาไหมนะฮะหรือว่าใครอยากทราบราคาจริง ๆ ผมว่าต้องโทรไปหา IS ภาพยนตร์เนาะใครที่จะจ้าง วันนี้ผมพามาชมครับผมก็คือ จอขนาด 29 เมตรครับพี่น้องจะนับ ทมของกี้มันเต้นเฮ้ยบัตร นะฮะอันนี้ให้ดมชมเอ๊ะดมนะฮะจะไปดมทำไมชมก่อนนะฮะอันนี้คือขุมพลังนะครับผม โอ้รถหนังครับผมนี่นะฮะ IS นี่ตัวหนังสือรถสวยมากครับผม อันนี้ด้านหลังนะครับ วันนี้เสียงกลางนี่นะครับผมจัดรูปแบบให้เจ้าภาพสไตล์คอนเสิร์ตครับ บีมนี่โอ้โหนะข้างละกี่ตัวละพี่น้องนับเบิ้ง นะสุดยอดอีกแล้วนะครับผม อ่ะนะฮะเดี๋ยวพาชม อันนี้ตู้เสียงกลาง นะครับ ตู้เซตนี้น่าจะเป็นเซตที่ใช้กับคอนเสิร์ตหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจผิดพลาดยังไงขอประทานอภัยด้วยนะครับ นี่พี่น้องให้ชมจอครับผม เดี๋ยวเราไปชมขุมพลังในส่วนของตู้เบส จอ 29 เมตรเต็มครับจินนับเลยครับผม เสียงกลางพี่น้องดู แสงสีเสียงวันนี้จัดเต็มให้นะครับผมเสียดายครับผมผมไม่ได้อยู่ตอนที่ IS ภาพยนตร์ ทดสอบเสียงหรือว่าลองแสง เอาเป็นว่าลองไปชมตาม YouTube ท่านอื่นแล้วกัน วันนี้ให้ชมบรรยากาศช่วงติดตั้งครับผม อันนี้ให้ชมมุมไกลนะฮะอู้ ทมของกี้มันเต้นให้จินนับเลยบัด ราคาจ้างเท่าไหร่พี่น้องใครรู้บ้าง หรือว่าใครที่จะจัดจ้างก็ผมว่าพิมพ์ไปเลยครับผม IS ภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือว่าจะเป็น Facebook นะครับสอบถามราคาเอาครับพี่น้องอลังการของเขาจริง ๆ ครับผม จอ 29 เมตร มีใหญ่กว่านี้อีกไหมโอ้นี่ครับผมดูเสียงกลางวันนี้ นะครับผมทีมงานจัดแบบเป็นรูปแบบของ ในส่วนของคอนเสิร์ตให้เลยนะโอ้บรรยากาศวันนี้เนี่ยเสียงนกเสียงกาเต็มเลยครับผมอ่ะเก็บบรรยากาศให้ชมครับผมนะใครที่เคยชมมาแล้วคอมเมนต์กันหน่อย เสียงเป็นยังไงบ้างกับชุด นะตู้เทอร์โบหรือเปล่านะครับข้างละ 30 ดอก ผิดพลาดยังไงผมขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะฮะรายละเอียดเวลาอาจจะ พูดคำพูดไหนที่ผิดพลาดแล้วกัน ข้อมูลอาจจะไม่ตรงเด้อนะครับ อันนี้จะเป็นแท่นฉายนะครับ มองจากมุมไกลให้ชมแล้วกันนะครับ ผมจะนับ บอกได้คำเดียวเลยจะนับปะไปดูลำโพง นี่นะเทอร์โบไหมพี่น้อง ผมว่าเทอร์โบนะ น่าจะเป็นชุดที่เล่นคอนเสิร์ตหรือเปล่าครับผม 30 ดอกต่อข้างพี่น้องอู้ นะฮะ เบส 60 ดอก เด้งได้อะนะฮะ โอ้ เนี่ยครับพี่น้อง ใหญ่โตมโหฬารจริงๆ นะครับ จอใหญ่ระบบเสียงสุดยอดแล้ว ข้างละ 30 ดอก มีตรงกลางด้วยพี่น้องนะครับผม อ่ะ มีงานมีการก็ติดต่อแล้วกันครับผม ผมว่าราคาน่าจะถูกอกถูกใจ ใครที่อยากได้ความยิ่งใหญ่เอาไปประดับงาน ไอเอส ภาพยนตร์ ผมว่าน่าจะไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ครับผม ต้องใช้คำว่าสุดยอดแล้วก็จะนับด้วย ธมจะนับ <laughs> อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับผม พาพี่น้องมาดูของใหญ่อีกหนึ่งหน่วยของจังหวัดสุรินทร์ มีงานมีการก็เรียกใช้กันเด้อนะครับผม ถ้ามีโอกาส เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศให้ชม เสียดายครับ ไม่มีแสงสีเสียงมาให้พี่น้องได้ชม เอาให้ชมข้างหน้าข้างหลังแล้วกันนะครับ มีโอกาสวันหลังถ้า ไอเอส ลงตรงไหน หรือว่าช่วงที่เทสเสียงลองเสียงระบบไฟ เดี๋ยวจะเก็บมาให้ชมเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณแฟนพันธุ์แท้ FC ไอเอส ทุกท่านด้วยนะครับ โอกาสหน้าหรือคลิปหน้าจะมีอะไรมาฝาก เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันครับผม โอ้ แต่วันนี้จะนับของกี้มันเต้นให้ธมจะนับ นะฮะ แปลว่าใหญ่จริงๆ ใหญ่ของแท้